สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาทำ
วันนี้เรา สบู
สบู่เด้งดึงนะคะ
่ เด้งดึ๋ง อุปกรณ์มีสี ผสมอาหาร ถาด คน แล้วก็แม่พิมพ์ แล้วก็ผ้านะคะ
แล้วก็ส่วนของหนูก็จะมีเป็นสบู่นะคะ มีสองชิ้นค่ะ มีสบู่สี
สองขวด
ขาว
สองขวด
แล้วก็สีฟ้าก็เป็นสองขวดพอดีเลยนะคะ มีผงเจลาตินสอง
แก้ว
สองกระป๋อง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
ขั้นตอนแรกเราก็เอาเจลาตินลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ เราจะทำทีละนิดหรือว่า เราจะทำทีละนิดหรือว่า
ทำทีละเยอะ
ทำไปเลยก็ได้
ทำทีละนิดนิดหรือว่าทำทีละเยอะๆ Boink
หิมะ
อ่ะเฮียบอส อุ้ยเหมือนหิมะมากเลย หิมะตก
คริสตัลอย่าเล่น นี่ไง
ขั้นตอนที่สองนะคะ เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็เลือกสีที่ต้องใช้เลยนะคะ
นี่สีชมพูมันหนูเลยหนูก็จะ
อันนี้สีชมพูจะใช้ทำอันนี้นะคะ
หัวใจ
หัวใจ เนี่ยดีกว่าเอาสีฟ้า
เอาสีอะไรก็ได้ที่พวกเราอยากได้
โอ้ย เราค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าเผื่อสีมันเข้มเกินใส่ทีละหยด แล้วเราก็
แต่หนูก็
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดเศร้า เดี๋ยว เดี๋ยวสีมันเปลี่ยน
เราจะทำสีฟ้าก่อน เฮียเบ้แต่มันเยอะเกินไปนะ
จากนั้นคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันนะครับ
ต่อไปนะคะ เติมสบู่ลงไปนะคะ ต่อไป เทส่วนผสมลงไปในแม่พิมพ์แล้วเราก็ใช้ อุปกรณ์ตกแต่ง ตกแต่งลงไปได้เลยนะคะ
อย่าคนแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นฟอง อันนี้เอาฟองออก
ถ้าเผื่อว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็รอให้มันแข็งตัวได้เลยนะคะ
ถ้าเราแช่ตู้เย็นแล้วเริ่มแข็งแล้วเราก็มาแกะได้เลยนะคะ เราแกะ
แกะให้ดู
เราก็ถ้าอยากให้สวยเราค่อยๆเละมุมอย่างนี้แต่ถ้าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้
นี่หนูจะเอาอันใหญ่เลย
แต่มันจะเร็ว นี
อู้
่
ดูของหนูสิ ข้างล่างเรียบเนียน
บีบแตก แต่ถ้าเราแช่ช่องฟิตมันจะเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะครับนี่
แต่นี้มันยังมีความนิ่มระเหยอยู่
แต่มันก็มีฟอง แต่ถ้าเราแช่ธรรมดามันจะสวยแบบนี้เลยนะครับ
ฟังเสียง ตอนนั้นหนู
ถ้าเราแช่ธรรมดา
ตอนนั้นหนูฟังฟังเสียงหนู มันมีเพื่อนลองไปทำกันดูนะคะ เผื่อเวลาเพื่อนๆล้างมือมันจะได้สนุกขึ้นค่ะ บ๊ายบาย